คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาคุยเรื่องผีกันต่อ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อแล้วก็เป็นเหตุ เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับนั่นก็คือผีบังตา
ครับ
คืออะไร
สมัยก่อนยุคเราเด็กๆกันเนี่ย
อ่าฮะ
น้องๆอาจจะไม่เคยรู้แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวมากเลยในการที่เล่นการละเล่นของเด็กๆคือเล่นซ่อนหา
อือฮึ
แล้วก็จะมีคำที่จะเตือนว่าผีบังตาระวังนะผีบังตา
อืม
ผมเคยฟังเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งไม่รู้เรื่องจริงหรือเรื่องปลอม หรือเรื่องที่เกิดขึ้นกับ
ครับ
คนรอบข้าง
อือฮึ
คือเขาไปเล่นซ่อนหามาก่อนเนี้ยแล้วไปเล่นในบ้านหลังที่แบบเป็นบ้านร้าง
อืม
เด็กๆก็จะชอบไปหลบมันมีที่ให้หลบหลบไปเสร็จกลับกันหมดหาเพื่อนคนหนึ่งไม่เจอครับ
อือฮึ
สุดท้ายข้ามไปตอนกลางคืนตามแห่ชาวบ้านก็เหมือนในหนังเลย เดินเข้าไปปรากฏว่าไปเจอ คนนั้นน่ะ ห้อยเออไม่ใช่ห้อยเกาะอยู่บนขื่อ
โอ้โหไปเกาะอยู่บนคือ
ปีนเข้าไปอยู่บนขื่อไม่ยอมลง
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ไปตามลงมากันได้ด้วยอาการหวาดกลัวแล้วก็เสียสติไป
อืม อืม
เพี้ยนไปเลย
ครับ
เหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงยุคที่เราเด็กๆจะมีข่าวลือว่าระวังนะผีบังตาแล้วพอบังตาไปเนี่ยกลับมาอีกทีสภาพไม่เหมือนเดิม
ใช่ อืม
จะมีความหลอนหรือนู่นนี่นั่นเหมือนแบบ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมา
ผมเค
แล้วบอกไม่ได้ด้วย
ยมีเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังตอนแม่เด็กๆตอนสมัยประถมเขาไปเล่นซ่อนหากันในวัด
ครับ ฮะ ครับ
พวกใกล้ป่าช้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ปรากฏว่าแม่หายไป
อืมโอ้ยอันนี้
ใช่แม่
ใกล้ตัวเลยใกล้ตัว
ใช่ครับแม่หายไปแล้วหากันไม่เจอจนรู้สึกว่าผมจำไม่ได้ว่าไปเจอตอนไหนแต่ว่าแม่เล่าให้ฟังว่าเหมือนมีคนอ่ะมาชวน
ครับ
ให้เดินตามไปแล้วเขาก็ตามไปแล้วก็ไปซ่อนตรงนี้สิ
อืม
อะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็ นั่นแหละก็เป็นหนึ่งเรื่องที่แบบอ๋อแต่ว่าก็ไม่มีอะไรตามมาหลังจากนั้นก็คือแม่ก็แค่ไปเจอตอนหลังนะครับซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่แบบเออ
ส่วนคนอันเนี้ยแม่ก็อาจจะงงว่าทำไมคนหาไม่เจอใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ ใช่เพราะเขาก็ไปซ่อนตามที่คนนี้พาไปซึ่งไอ้คนที่เล่าให้ฟังก็เหมือนไม่รู้จักเลยอะไรพวกเนี้ยอืม
เออ บางกรณีเห็นแบบเพื่อนผ่านไปเลยก็มองผ่านไปแล้วก็มองไม่เห็นตัวเองแล้วก็ไป
อือฮึ ใช่อะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศคุยว่าแต่เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแบบไหนแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
เคสเนี้ยผมเกริ่นไว้นิดนึง
ครับ
ผีบังตากับเคสของเมืองลับแลเนี่ย
อ่า
มันเป็นเรื่องใกล้ๆกันไหมหรือว่าคนละเรื่องกันเพราะอย่างไอ้ที่ไปเจอน่ะส่วนใหญ่ที่ฟังเรื่องเด็กเนี่ยมันน่ากลัวมันเป็นเรื่องที่แบบออกมาแล้วสติไม่ดีอะครับ
อืม โอ้ยเหมือน
มันไม่เหมือนคนที่ไปเมืองลับแลอะ
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่เครื่องบินหาย
เออ หรือเปอร์บิวด้าเนี่ยเคสเดียวกับเมืองลับแลไหมหรือผีบังตาอะไรเงี้ยมันครับ
อืม ครับผม
ก็คือจริงๆก็มันเป็นได้ทั้งสองแบบ เพราะว่าคำว่าบังตาในที่นี้ก็คือทำให้คนคนนั้นหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืม
ทีนี้ไอ้สาเหตุเนี่ยมันก็จะมาจากสองอย่างคือหนึ่งจากผีเป็นผู้บัง
อืม
กับอีกประเภทหนึ่งจาก ธรรมชาติเป็นผู้บัง
อืม
ซึ่งบางทีเราแยกกันไม่ออก เพราะอย่างที่ต้าบอกคือผีบังตากับเมืองลับแลมันคล้ายกันเพราะฉะนั้นไอ้คนที่หายไปบางทีมันถูกบังโดยวิญญาณหรือผีใครบางคนบังไม่ให้เห็นชั่วคราว
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันไอ้คนคนนั้นจริงๆอาจจะไม่มีใครบังแต่ว่าเขาหลุดไปอีกโลกหนึ่งชั่วคราวทำให้คนมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นสองเคสเนี้ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ซึ่งอาจจะคนละเคสกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเพราะว่าเคสผีบังตาเนี่ย ก็ต้องโผล่มาเห็นสุดท้ายก็เจอจนได้ใช่ไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าไม่รู้เพื่ออะไรอะฮะ
แต่นี่หายไปเลย อืม
ส่วนใหญ่เพื่ออะไรครับ
คือผีบังตาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นเหตุจากผี
ครับ
ก็อาจจะด้วยความที่ว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็น เขาเรียกอะไรดีล่ะถ้าเป็นในแง่ดีบางทีเขาอาจจะรู้จักกับคนคนนั้นอยากจะคุยอาจจะเป็นญาติเป็นเพื่อนลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบังเพื่อที่จะแบบอยากจะติดต่อสื่อสารกับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะไม่มีอันตรายออกมาก็เป็นปกติแต่ถ้าบังเอิญว่าเป็นเคสที่ ไม่ดีอย่างเช่นเจ้าผีตัวเนี้ย อาจจะอยากจะเอาไอ้คนนี้ไปด้วยเหตุว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันในอดีตก็ดีหรือว่าไอ้คนนี้อาจจะแบบไปพูดจาไม่ดีในวัดในที่ต่างๆก็จะลงโทษให้แบบกลัวให้หลาบจำก็มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบังไม่ให้คนอื่นเห็น ก็ได้คือ
เหมือนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหมือนแกล้งให้ไม่เห็นก็คือเขาใช้
บางทีส่วนใหญ่จะไปหลบในจุดที่แบบ ที่อาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
บางประมาณก็คือที่ของเขาอะ
ทับที่
ไปที่ของเขาอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ใช้กำลังจิตของเขานั่นแหละบังให้คนไม่เห็นเหมือนเราใช้มนต์ในการทำให้คนไม่เห็นชั่วคราวอะไรประมาณนั้นอันนั้นคือลักษณะของ
เหมือนแกล้งปะครับผีแกล้ง
ก็แกล้งก็มีแต่บางทีผีบังเพื่อช่วยก็มีอย่างบางเคสที่แบบที่เขาห
ช่วยให้
นีทหารหนีกองหนีศัตรูมาแล้วเขาบังให้รอดอย่างเงี้ยก็มีคือพูดง่ายๆคือเขาใช้กำลังจิตของเขาในการบังด้วยเหตุอะไรบางอย่างทั้งเหตุที่
อ๋อฮะฮะ ครับ
อืม
ดีหรือไม่ดีก็ได้อันนั้นคือใช้กำลังของผีหรือเทวดาที่อยู่ตรงนั้นในการบัง แต่ถ้าเกิดเป็นในเคสของพวกเมืองลับแลหรืออะไรพวกนี้คือไม่มีใครมาบังแต่ว่าคุณหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง
อืม
ซึ่งด้วยความที่โลกนั้นมันเป็นมิติที่ละเอียดกว่า ดังนั้นคนที่ทั่วๆไปที่ไม่ได้เข้าไปด้วยอ่ะหรือไม่ได้เข้าไปช่วงที่จังหวะมิตินั้นมันเปิดพอดีอ่ะคุณเดินไปที่เดียวกันคุณก็หาไม่เจอ
ครับ
ก็ไม่ได้มีใครบัง ทีนี้ไอ้เมืองนั้นเนี่ย มันก็จะมี2รูปแบบคือ มันถูกเปิดเองโดยความบังเอิญตามธรรมชาติก็มีหรือบางทีเมืองพวกนี้มันเปิดเมื่อมีคนข้างในต้องการดึงคนเข้าไป เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เข้าไปส่วนใหญ่อ่ะคือ อาจจะเคยเป็นลูกหลานเขาเกี่ยวกับเขาหรืออะไรเงี้ยทำให้เขาอยากจะชวนเข้าไปทีนี้อย่างที่เราเคยคุยเรื่องเมืองลับแลว่าเข้าไปแค่แป๊บเดียวเวลามันเดินช้ากว่าบางทีหายไป 4-5 วันออกมาบอกว่าเอ้ยฉันเพิ่งเข้าไปนั่งคุยกับเขาแป๊บเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนก็ตกใจก็อะไรกัน ส่วนอย่างของต้าที่บอกว่ามาแล้วเสียสติก็คือบางที
หัวโกรน
คือเขากลัวผีไง
ยุคนั้นนะหัวโกรนด้วย ครับ
เขากลัวเพราะฉะนั้นจริงๆผีอาจจะแบบแค่อยากจะแบบบังเล่นหรือว่าทักทายแต่ว่าด้วยความว่าไปเห็นผีแล้วตกใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาเสียสติไปก็ได้ มันก็จะมีหลายเคสเหมือนกันคือพูดง่ายๆการบังเนี่ยบังได้2แบบคือ1บังด้วย ดวงจิตของอะไรบางอย่างผีเทวดาก็ได้หรือ2บังด้วยมิติทางธรรมชาติ2อย่างเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเคสแบบนี้ถ้าเราจะแก้มันก็มี2อย่างก็คือ
อืม
ถ้าเราจะแก้ก็คือ1เราต้องทำให้ ตัวเขายอมเปิดทางให้
อืม
อย่างเช่นว่าเราไปที่ไหนเราก็สวดมนต์แผ่บุญอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะทำให้เขาแบบไม่มาแกล้งเราหรือว่าไม่มาทำอะไรที่แบบไม่ดีกับเราเพราะเรามีของคุ้มตัวอยู่หรือว่าให้เขาเปิดทางให้เอง หรือในอีกประเภทหนึ่งคือเราต้องเปิดเอง เปิดเองอย่างบางคนที่เขาเข้าไปในป่าแล้วเขาจะมีคาถาเปิดภัยคาถาอะไรเงี้ยก็คือบางทีเข้าไปในป่าพวกผีพวกอะไรมันจะดึงเราเป็นบริวารคือให้เราตายอยู่ในนั้นจะได้เอาเราเป็นบริวารอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราหลงเราหาทางไม่เจอแบบ
อืม หลงป่าอะไรเงี้ยเป็น
หลงป่า
อืม
เรื่องที่แบบ
วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็วนอยู่ที่เดิมเหมือนในไอ้ Ghost Radio ที่เราเคยเล่าหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใช้คาถาเบิกไพรอาจจะใช้แบบ
อืม
วาโทโนอามามาวาเป็นคาถาตวาดหิมพานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่พิธีของแต่ละที่ก็คือเบิกเพื่อให้พวกนี้มันกระจายออกไปก่อนเราจะได้สามารถออกมาได้
อีกอันหนึ่งที่พอนึกถึงพวกแบบที่เขาจมน้ำที่แบบไม่โผล่ครับ
อืม
แล้วก็ต้องไปใช้พิธีกรรม
ในการดึงขึ้นมาคือพวกนี้บางที
แล้วก็โผล่อะไรเงี้ยมันบังตากันได้ขนาดนั้นเลยนะฮะ
มันก็จริงๆบางทีอาจจะไม่ได้บังนะเคสอย่างนั้นนะบางทีอ่ะคือเราไม่ได้บอกกล่าวอะไรเขาก็จมไปตามนั้นมันโดนเกี่ยวด้วยกิ่งไม้โดนอะไรแต่พอเราไปทำพิธีขอความช่วยเหลือบางทีเจ้าที่เจ้าทางภพภูมิเขาก็ช่วยดึงขึ้นมา
อ๋อเป็นแบบเป็นการช่วยไม่ได้เกี่ยวกับว่าโดนบังอะไรไป
เป็นการช่วย เพราะว่าเทวดาเนี่ยไม่เหมือนคนตรงที่ว่าเขารู้เยอะกว่าเราแต่ถ้าเราไม่บอกเขาไม่ยุ่ง
ครับ
เพราะว่าถือว่ากรรมใครกรรมมันเพราะฉะนั้นก็จมน้ำตายตรงนั้นแต่ไม่มีใครบอกเขาก็เรื่องของคุณกรรมของคุณแต่ถ้ามีคนบอกว่าช่วยหาให้ทีฉันจะทำบุญไปให้เขาก็ไปดึงขึ้นมาให้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วถ้าบังตาไปในทางที่แบบว่าเดินไปแล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรมันมีเหตุการณ์นั้นไหมฮะ
มันก็มีอย่างพวก อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออยากจะได้บริวารไอ้ที่แบบว่าไปแยกร้อยศพแล้วทำให้ตกใจแล้วก็เผลอขับตกเหวเผลออะไรเงี้ยก็คือพวกนี้บางทีผีมันก็เหมือนคนอย่างที่บอกคือตายแล้วอยากมีเพื่อนอยากหาตัวแทนมันก็ดึงคนไปแทนแต่ถามว่าดึงไปแทนได้ไหมเราเคยคุยกันแล้วว่าไม่ได้ก็มีแต่ไปเพิ่มอัดกันอยู่ตรงนั้น
อืม
อืม
แล้วเวลาอย่างนี้เราจะแก้ปัญหาเรื่องผีบังตาได้ไหมฮะ
คือ ถ้าเราจะแก้ได้คือเราก็ต้องอย่าทำให้เขาบังโดยการที่ถ้าเราสวดมนต์ภาวนามีวัตถุมงคลติดตัวอยู่เสมอเนี่ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าพลังงานที่ดีของพระของเทวดาที่ดูแลเราเขาก็จะบังไม่ได้แต่ว่าถ้าไปเจอระดับที่สูงอย่างแบบเป็นเทวดาเป็นอะไรหรือเป็นมิติที่เราหลุดเข้าไปอันนี้ก็ช่วยไม่ได้คือคุณหลุดเข้าไปเองแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะไม่ค่อยน่ากลัวคือเราโชคดีด้วยซ้ำที่ได้เข้าไปดูไอ้เมืองลับแลเมืองอะไรแปลกๆเพียงแต่ว่า
ครับ
คนข้างนอกจะเป็นห่วงเยอะเพราะว่าไม่รู้เราหายไปไหนตั้งนานหาไม่เจออะไรประมาณนี้
แต่นั้นออกมาก็จะหน้าตาสดใสหน่อยอิ่มบุญ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะแบบเฮ้ยไปเล่าเฮ้ยเจอสมบัติเจอทองเจออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าทั่วๆไป
แต่ถ้าออกมาหัวโกรนเสียสติ
ส่วนใหญ่จะเป็นผี
อย่างเนี้ยมันเอาสติคืนกลับมาได้ไหมครับเพราะว่ายุคเด็กๆอ่ะมาพร้อมกันเลยมาหนึ่งบอกแล้วไม่ตอบถามว่าไปเจออะไรตอบไม่ได้หรือไม่ตอบเออมันเหมือนพล็อตหนังผีเลยนะแล้วก็อันที่สองหัวโกรน
อืม อืม
อันที่สามเสียสติ เนี่ยไปเจอแบบเนี้ยหลังจากทำอย่างเงี้ยแล้วคนจะแก้กันยังไงครับสมมุติว่ามีญาติที่แบบไปเล่นซ่อนหาแล้วเจอ
คือ พวกเนี้ยคือจิตมันแตกคำว่าจิตมันแตกคือมันตกใจสุดขีดจนทำให้
ครับ
มันกระจัดกระจายจิตมันไม่รวมกำลังพอที่จะควบคุมร่างกายได้มันก็เลยเบลอทีนี้อาการหัวโกรนเนี่ยเนื่องจากเส้นผมเราเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่บอบบางเพราะฉะนั้น
ครับ
พอร่างกายมันช็อกเนี่ยส่วนที่จะไปก่อนช่วงแรกก็คือผมของเรา เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ให้ได้คือต้องพยายามค่อยๆตะล่อมให้เขา อย่างถ้าเกิดเป็นทางเหนือทางอะไรก็จะมีพิธีเรียกขวัญ
อ๋อครับ
อืม
คำว่าพิธีเรียกขวัญในที่นี้จริงๆก็คือการให้เขามาสวดมนต์มาภาวนาให้เขาได้ค่อยๆรวมจิตของเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขายังพอคุยรู้เรื่องบ้างก็ให้เขาสวดมนต์ให้เขาไปอยู่วัดให้ไปทำสมาธิมันจะค่อยๆรวมได้หรือถ้าเกิดเราไม่มั่นใจไปทำพิธีกับพระกับอะไรเพื่อสร้างความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ ต้องอยู่สวดมนต์ทำภาวนาค่อยๆดึงจิตให้มันรวมมันหายได้แต่อาจจะยากหน่อยถ้าเป็นในเคสที่แบบบ้าไม่รู้เรื่องไปเลยอันนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึง
อืม แล้วเวลาคนเจอไปแล้วโดนบังไปแล้วเนี่ยมีโอกาสโดนบังอีกไหมฮะ
ได้แต่
ไปที่อื่นก็บังอีกคนหาไม่เจอกันอีก
มันก็อยู่ที่ว่าคุณทำอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณถ้าเป็นพระธุดงค์อาจจะเจอในเคสนี้ได้ในกรณีที่ท่านชอบหายไปในเมืองลับแลตามที่ต่างๆก็มีหรือถ้าเกิดบางคนชอบไปตรงไหนก็ชอบไปหาไปท้าทายไปอะไรก็มีโอกาสที่คุณจะโดนผีแกล้งในที่ต่างๆได้เยอะมันอยู่ที่พฤติกรรมกับบุญกรรมที่เราทำด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปที่ไหนเราสวดมนต์ไหว้พระห้อยพระติดตัวให้เสมอเนี่ยโอกาสจะไปเจอในทางที่บังในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะยากเพราะว่าเรามีของคุ้มตัวอยู่
ครับ ครับ หรือไม่จะไปเล่นที่ที่แผลงๆไม่รู้เรื่อง
อ่า
ก็ขอขมาเจ้าที่ไว้ซะหน่อย
บอกกล่าวเพราะอย่าลืมว่าทุกที่มีวิญญาณทั้งนั้นเพราะว่ามันมีคนตายทุกที่แหละเพราะฉะนั้นอย่าประมาท
อืม
ครับ
อะไรที่แบบ บางทีผู้ใหญ่เตือนโดยเฉพาะกลางคืนบางทีมันไม่ใช่ผีบังตาแต่แบบคุณไปแอบในจุดที่มันมืดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดมีอุบัติเหตุเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอขึ้นมานี่ยิ่งหนักกว่าผีอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึง
ครับ แต่โชคดียุคนี้ไม่ค่อยมีละไอ้เรื่อง
อ่า
อืม
ข่าวเด็กเพราะยุคเราอ่ะจะเจอมาก
ครับ
หายแล้วก็ไปเจอตามกันทั้งหมู่บ้านแต่ยุคนี้ไม่ค่อยมี
เพราะว่าเล่นซ่อนแอบเดี๋ยวนี้น้อย
ไม่ค่อย
เขา
<laughs> ไม่
น้อย
ไม่ค่อยเล่นเล่นแต่เกม
ไม่ค่อยพิธีไม่ค่อยมีกันสมัยก่อนนี่ยอดฮิต
ใช่ นะครับ ใช่ครับไม่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีพาให้หลายๆอย่างเด็กก็เล่นอีกแบบหนึ่งไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็
ครับ
หลายๆคนอยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นยังไงแล้วก็จะแก้ยังไงก็เอาเป็นว่าใครที่ดูเทปนี้นะครับก็ได้ประสบการณ์กันไปในการที่แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อยากคุยเรื่องไหนหรือว่าอยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเกจิอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับผีนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยพวกเราได้นะครับที่ GHOST GURU นะครับวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณกับตอนใหม่ๆที่ช่อง YouTube นะครับวันเสาร์ 3 ทุ่มคุยอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจแล้วก็นำเทปมารีรันอีกครั้งในช่อง YouTube วันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ ติดตามพวกเราทั้ง 3 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook แล้วก็สอบถามพูดคุยกันได้สั่งซื้อสินค้าได้ทุกอย่างนะครับที่แฟนเพจนะครับวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ